สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับผมเฮียหมามองแม่นนะครับ วันนี้นะครับในวันพฤหัสบดีที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 นะครับ วันนี้เราจะมาในรูปแบบบอลเต็ง 3 คู่อีกเช่นเคยบอลเต็งคู่แรกของเราในวันนี้นะครับ จะอยู่ในศึกยูโรป้าลีกเป็นทางด้านทีมบาร์เซโลนาพบแมนยูไนเต็ดในเวลาเที่ยงคืน 45 ของวันนี้นะครับ เจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับผลงานนัดที่ผ่านมาทำได้ดีเลยชนะ 5 นัดติดนัดล่าสุดก็ชนะบียาร์เรอัลไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับผมก็ทำมาได้ดีอย่างต่อเนื่องนะสำหรับบาร์เซโลนานะ 10 นัดนี่ยังไม่พลาดแพ้ใครเลยนะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผลงานนัดที่ผ่านมาก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน 6 นัดติดนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะก็เสมอไป1เนาะชนะไป 5 นัดนะฮะนัดล่าสุดก็ชนะลีดยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 2-0 นะครับ สถิติ 5 นัดที่เคยพบกันของทั้ง 2 ทีมนะครับก็เป็นด้านบาร์เซโลนานะที่ชนะไปได้ 3 นัดนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไป 1 นัดและเสมอกัน 1 นัดนะครับนัดล่าสุดเป็นด้านบาร์เซโลนานะที่ชนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 3-0 นะครับ วันนี้นะผมก็ชอบทางเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะผมคิดว่าบาร์เซโลนามีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวผู้เล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับวันนี้เปิดมาบาร์เซโลนาต่อครึ่งลูกนี่คิดว่าบาร์เซโลนานะครับจะยิงด้วยสกอร์ที่ขาดได้สกอร์ที่คาดนะครับบาร์เซโลนาชนะ 2-0 แน่นอน คู่ที่ 2 ของเราในวันนี้นะครับจะอยู่ในศึกยูโรป้าลีกเป็นทางด้านทีมอาแจกพบยูเนียนเบอร์ลินในเวลาเที่ยงคืน 45 ของวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างอาแจกนะครับ ผลงาน5นัดที่ผ่านมาทำได้ดีเลยชนะ 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดก็ชนะ วัดไหวไปด้วยสกอร์ 3-1 นะครับก็ ยังไม่พลาดแพ้ใครนะสำหรับ 5 นัดนะฮะ ทำได้ดีอย่างต่อเนื่องนะสำหรับอาแจกนะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างยูเนียนเบอร์ลินนะครับผลงานนัดที่ผ่านมาก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันชนะ 5 นัดติดเลยนะนัดล่าสุดก็ชนะลิปซิกด้วยสกอร์ 2-1 นะโอ้โหก็ ทำได้ดีอย่างต่อเนื่องสำหรับทั้ง 2 ทีมเลยนะโอ้โหก็สูสีแน่นอนนะสำหรับทีมนี้ฮะมันแน่นอนนะนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเพียงแค่ 1 นัดนะที่เสมอกันด้วยสกอร์ 2-2 นะครับ วันนี้ผมก็ชอบทาง เจ้าบ้านอย่างอาแจกนะผมคิดว่าอาแจกมีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวเล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะวันนี้ผมเปิดให้อาแจกต่อครึ่งลูกวันนี้คิดว่าอาแจกนะครับจะยิงด้วยสกอร์ที่ขับได้สกอร์ที่5นะครับอาแจกชนะ 2-1 แน่นอน คู่ที่ 3 คู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับจะอยู่ในศึกยูโรป้าลีกเป็นทางด้านทีมยูเวนตุสพบหน่องในเวลาตี 3ตรงของวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสนะครับผลงานนัดที่ผ่านมาทำได้ดีพอสมควรชนะ 3 แพ้ 1 และเสมอ1นะครับนัดล่าสุดก็ชนะฟิออเรนติน่าด้วยสกอร์ 1-0 นะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างนองนะผลงานนัดที่ผ่านมาก็ทำได้ดีพอสมควรชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้1นะครับนัดล่าสุดก็ชนะลอรียองด้วยสกอร์ 1-0 นะครับ วันนี้นะผมก็ชอบทางเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสนะผมคิดว่ายูเวนตุสมีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวผู้เล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับวันนี้เปิดให้ยูเวนตุสต่อ 1 ลูกเลยนะฮะวันนี้คิดว่ายูเวนตุสนะครับจะยิงด้วยสกอร์ที่ขาดได้สกอร์ที่คาดนะครับยูเวนตุสชนะ 3-0 แน่นอน วันนี้นะครับคู่เต็งก็จะเป็นทางด้านบาร์เซโลนานะที่พบกับแมนยูไนเต็ดนะวันนี้ผมชอบทางบาร์เซโลนานะผมคิดว่าเดือดแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะเลือกเชียร์ไปทางบาร์เซโลนานะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับบทวิเคราะห์บอลเต็งวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียหมาด้วยนะครับวันนี้เฮียหมามองแม่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ